สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะนำวัตถุมงคล ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพี้ยนนะครับอาคาธโม ตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีมาให้ท่านเพื่อนๆได้ชมกันอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่าง ก็คือเป็นประเภท รูปเหมือนปั๊มนะครับรูปเหมือนปั๊ม เนี่ยครับ คือเป็นรูปหล่อหลวงพ่อบางคนจะเรียกรูปหล่อ แต่คือถ้าเราให้เรียกถูกตาม ตาม ภาษาทาง ผู้นิยมพระเครื่องนะครับ ก็คือรูปเหมือนปั๊มนะครับ ส่วนรูปหล่อเนี่ย ก็เป็นลักษณะการหล่อนะครับไม่ใช่การการปั๊มกระแทกนะครับ ที่ผมเคยรีวิวให้เพื่อนๆให้ดูไปแล้วนะครับ ก็เช่นรูปหล่อปีสี่สี่นะครับดังนั้นนะเขาเรียกรูปรูปหล่อนะครับ นะฮะแต่เนี้ยเป็นรูปเหมือนปั๊ม ผมก็เลยจะรวบรวมให้เพื่อนๆได้ดูว่ารูปเหมือนปั๊มเนี่ยเท่าที่ผม จำได้นะครับของหลวงพ่อเนี่ย สร้างออกมาเนี่ย ทั้งหมดเจ็ดรุ่นนะครับ รูปเหมือนปั๊มเนี่ย วิธีการผลิตเนี่ย จะเป็นวิธีการสร้างเหมือนวัตถุมงคลที่เป็นชนิด แบบเหรียญนะครับ คือเอาโลหะมารีดเป็นแผ่นก่อนนะครับแล้วก็ ใช้ บล็อกเนี่ย ปั๊มลงไปโดยแม่แรงอ่าโดยแท่นไฮดรอลิกนะครับปั๊มลงไปกระแทก บล็อกตัวผู้ด้านหน้าบล็อกตัวเมียด้านหลังนะครับ แล้วมันก็จะเกิดเป็นครีบขึ้นมานะครับเป็นแผ่น นะครับ เป็นปีก นะฮะก็ จะมีรูปเหมือนปั๊ม ปีห้าสิบเนี่ยที่ออกวัดท่าโขงเนี่ย เขาจะไม่ตัดปีกนะครับมันจะมันจะไม่เหมือนกับของวัดเกริ่นกฐินเนี่ยก็คือมันจะไม่ตัดปีกนั่นนะครับ จะเป็นพิมพ์คือปั๊มเสร็จใหม่ๆก็เขาก็ตัดขอบให้สวยงามแต่ไม่ตัดปีกทิ้งก็ออกมาจำหน่ายก็มีจำนวนน้อยนะครับ มีจำนวนน้อยเหมือนกัน แต่ก็คือการวิธีการผลิตแบบนั้นนะครับพอมีปีกมาปั๊บเนี่ยก็จะมีบล็อกตัด อีกหนึ่งตัวเนี่ยตัดขอบทิ้งออกไปนะครับให้เหลือแต่พระ โดดๆก็เป็นรอยองค์ขึ้นมาเนี่ยแหละครับ ก็จะทำให้เกิด รอยบาร์โค้ด คล้ายๆบาร์โค้ดนะครับเป็นรอยตัดด้านข้างนะครับลำตัวหลวงพ่อนะครับ มันจะต่างกับรูปหล่อเพราะว่ารูปหล่อเนี่ย จะเป็นลักษณะงานหล่อซึ่ง จะจะหล่อฉีดออกมาเลยนะครับหรือเหวี่ยงออกมาเลยเนี่ยเป็นตัวตนหลวงพ่อจะ รูปจะไม่มีรอยตัดนะครับเป็นรูปตัวหลวงพ่อไปเลยนะครับ ผมก็เลยจะนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันว่ารูปเหมือนปั๊มของหลวงพ่อเนี่ย เท่าที่เท่าที่รวบรวมได้เนี่ยผมจำได้ว่ามีเจ็ดรุ่นนะครับเท่าเท่าที่เห็นเนี่ยเท่าที่จำได้เนี่ยนะครับแต่ถ้ามีนอกเหนือกว่านี้ถ้าผมถ้าผมไปค้นประวัติเจอผมก็จะนำมาให้ดูทีหลังแต่วันนี้ผมก็ เอาเท่าที่ผมมีและผมจำได้นะครับว่ามันว่ามันมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ ก็มาให้เพื่อนๆได้ ได้ชมกันนะครับจะได้รู้จักและเรียกรุ่นได้ถูกนะครับ นะฮะเรียกรุ่นได้ถูกแล้วก็จะได้ดูว่า ผิวพรรณหน้าตาลักษณะแตกต่างกันเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อนๆจะได้มีข้อมูลเอาไว้ศึกษา นะครับ นี่ครับรุ่นแรกครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จัดสร้างในวาระสร้างอุโบสถนะครับเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆมันจะมี เลขหนึ่งไทยอยู่ข้างหลังเห็นไหมฮะตรง สังฆติท่านนะครับด้านด้าน ด้านล่างนะครับเห็นไหมฮะ ก็จะมีเลขหนึ่งเนี่ยคือเป็นเป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยเป็นการจัดสร้างในวาระที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยด้านหลังก็จะเขียนว่าสร้างอุโบสถ เห็นไหมฮะ เนี่ยจอกจอกในวาระปีสามเก้านะครับถ้าเพื่อนๆมีหนังสือวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย รวมวัตถุมงคลเนี่ย ก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้นศึกษาง่ายขึ้นเอามาหนังสือมาเปิดเปรียบเทียบดูครับจะจะเห็นชัดว่าเออรุ่นนี้รุ่นอะไรนะครับ เป็นตำราอย่างดีนะครับหนังสือหลวงพ่อเนี่ย หนังสือรวมวัตถุมงคลน่ะ จะได้เห็นของแท้ในหนังสือแล้วก็จดจำได้ว่ารุ่นอะไรเนี่ยครับเนี่ย ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ความสูงประมาณสองเซน หน่อยๆนะครับ นี่เนื้อทองเหลือง อันนี้เนื้อทองแดงนะครับ เนี่ย การจัดสร้างก็มีทองคำนะครับ มีเงินนะครับมีนวะ ทองเหลืองทองแดงตะกั่ว แล้วก็อันปาก้านะครับ เนี่ยรุ่นเนี้ยปีสามเก้าเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ เพื่อนๆดูดีมันจะ มันจะมีความคมของตัวริ้วจีวรอะไรพวกนี้นะครับเพราะเนื่องจากการปั๊มเห็นไหมฮะ คีบหลังใบหูของหลวงพ่อ เห็นไหมฮะจะมีปีกยื่นออกมานั่นคือเอกลักษณ์การปั๊มเนี่ยฮะแล้วดูด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านข้างจะมีรอยตัดเห็นไหมฮะแล้วมีคีบเห็นไหมฮะ เนี่ย จัดสร้างวิธีการปั๊มเห็นไหมฮะตึงนะครับหน้าหลวงพ่อตึงมากนะครับเพราะมันแรงกระแทก ดูทองเหลืองอีกครั้งหนึ่งครับทองเหลือง นี่ครับ เห็นไหมมีรอยตัดด้านข้าง เห็นไหมฮะอ่าเห็นไหมฮะ เห็นไหมเห็นชัดนะฮะรอยตัด ดูใบหูหลวงพ่อนะครับจดจำนะครับเพราะว่า รูปเหมือนปั๊มเนี่ย มันจะต้องมีเอกลักษณ์ประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมด้านหลังใบหูมีเส้นเสี้ยนเลยนะครับเนี่ยมี มีปีกยื่นออกมาเลยเห็นไหมฮะ เนี่ย เนี่ยมันมันมันหมายถึงว่าลักษณะการปั๊มแล้วมันกระแทกลงมาด้านหลังก็เลยจะมีครีบขึ้นมาเห็นไหมฮะ เนี่ย เดี๋ยวดูรุ่นต่อไปแล้วเพื่อนๆดูนะครับว่ามันมันต่างกันยังไงอะไรเงี้ยมันเหมือนกันจริงไหมอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง รุ่นที่สอง รูปเหมือนปั๊มปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับนี่เนื้อทองเหลืองนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วเนี่ยฮะรอยตัดด้านข้าง เห็นไหมฮะ เนี่ยแล้วดูหลังใบหูของหลวงพ่อเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ มีครีบเหมือนกันนะครับและมีเส้นอยู่ภายใน เห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์ของ พระปั๊มอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปเห็นไหมฮะ มีเส้นวิ่งเห็นไหม เนี่ย มีปีกครีบยื่นออกมานี่ รอยตัดด้านข้างเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ นี่ครับปีสี่เจ็ด นี่นะครับเนี่ยปีสี่เจ็ดนะครับพระแท้ นะครับผ่านไปแล้วสองรุ่นนะครับ ต่อไปครับ นี่รูปเหมือนปั๊มปีห้าศูนย์ นี่ ครับ นี่เนื้อทองเหลืองครับในว่าเป็นวาระแจก แจกกฐินนะครับ เนี่ยปีห้าศูนย์เห็นไหมฮะ ตอกโค้ดวท ระบุปีเห็นไหม รอยตัดด้านข้างเหมือนเดิมเห็นไหมฮะรอยตัดด้านข้าง มีการจัดสร้างเนื้อเงินด้วยนะครับแต่ ผมวันนี้ผมไม่ได้เอามาให้ดูนะครับแต่ไม่ให้ดูว่ารูปลักษณ์ปีห้าศูนย์เป็นยังไงแล้วอุดกิ่งนะครับ เขย่าจะมีเสียงกิ่งได้ยินเพื่อนๆได้ยินใช่ไหม เนี่ย บางองค์อาจจะจะจะติดนะครับ บางองค์อาจจะติดอาจจะได้ยินไม่ชัด เนี่ย ถ้าเราเขย่ามันจะมีเสียง เนี่ยครับดูเหมือนปั๊มปีห้าศูนย์นะครับ ดูหลังใบหูเห็นไหมฮะ ผมจะเน้นเลยนะครับ เพราะว่าพับปั๊มมันต้องเอกลักษณ์แบบนี้ เห็นไหมฮะมีคีบ มีรอยตัดชัดเจนเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะแต่องค์ก็จะเล็กๆหน่อยก็ ฮะนี่มีคีบเห็นไหมฮะ เนี่ย คีบ หลังใบหูมีเส้นเสี้ยนนะฮะนี่ นี่ครับ ปีห้าศูนย์นะครับนี่ ต่อไปนะครับรูปเหมือนปั๊มอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รูปเหมือนปั๊มเพชรกับ นะครับ ออกในวาระไตรมาสปีห้าห้า <coughs> นี่นะครับ โทษครับเพื่อนๆ นี่ เห็นไหมฮะ รูปเหมือนปั๊มปีห้าห้า นี่ครับ ก็คือเพชรกลับก็คือการวางมือของพ่อ จะเป็นปางมารวิชัย แต่ปางมารวิชัยที่ที่ถูกต้องตามโบราณกาลเนี่ย ก็คือ มือที่พาดอยู่บนหัวเข่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวามือของหลวงพ่อนะครับ แต่นี้ย้ายมามาเป็นฝั่งซ้าย ก็เลยกลับ กลับทางกันนะครับ คือกลับจาก หมายถึงว่าจากต้นตำรับเนี่ยครับฝั่งขวาย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายก็เลยเหมือน กลับร้ายกลายเป็นดีเขาเรียกเพชรกลับนะครับ ความชั่วอะไรไม่ดีจะโดนตีกลับออกไปข้างนอกตัวเราเลยนะครับ เนี่ยฮะรูปเหมือนปั๊มรุ่นเพชรกลับ นี่ ก็ให้ดูด้านหลังนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ ที่ใบหูเห็นไหมฮะเน้นใบหู จะมีครีบเห็นไหมฮะจะมีเส้นอยู่ด้านในเห็นไหมครับ เนี่ย ฮะ นี่พระปั๊มพระแท้เป็นแบบนี้นะครับรุ่นนี้ผมก็เคยรีวิวให้ไปดูให้ดูไปแล้วนะครับ ว่าพระแท้กับพระเก๊ดูยังไงนะครับรุ่นสองรุ่นนี้นะฮะ เนี่ย ชัดเจนเลยนะครับเนี่ย ส่วนใหญ่ตูดก็จะเป็นวงเดือนกันทั้งนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมดูดูปีสี่เจ็ดเทียบออกมาอีกทีเห็นไหมฮะวงเดือน แล้วก็ปีห้าห้าก็วงก็เป็นวงเดือนเหมือนกัน เห็นไหมครับเนี่ย เอกลักษณ์ของพระปั๊มก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะดูปีห้าศูนย์เป็นไง แต่ปีห้าศูนย์เนี่ย ไม่เป็นวงเดือนเป็นการตัดไปเลยนะครับไม่ไม่กึ่งฐานใช่ไหมฮะไม่เจียฐานว่าง่าย เนี่ยความแตกต่าง ให้ดูปีสามเก้าแต่มัน เลี่ยมพลาสติกมานะครับมันก็เลย จะมองไม่ค่อยชัดเห็นไหมฮะก็ก็จะเป็น ดูดีๆจะมี มีรอยวงเดือนเหมือนกัน คล้ายๆรอยตะไบเห็นไหม เห็นไหมฮะเห็นเพื่อนเห็นเส้นๆใช่ไหมครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ ก็เป็นเหมือนกันเป็นการตัดล่างนะครับ ทำให้เรียบนะครับ นะครับผ่านไปแล้วนะครับปีห้าห้า ต่อไปครับ อ่า ก็เหมือนปั๊มอีกรุ่นหนึ่งที่ เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเล่นกันแรงมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็แผ่วๆหน่อย แต่ก็ยัง ก็ยังมีคนมองหาและเล่นหากันอยู่นะครับ เขากว้างหลังเต็มครับ เนี่ย เลียนแบบพุทธศิลป์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนครสวรรค์นะครับ ก็คือเป็นเป็นล้อพิมพ์นะครับก็คือ พิมพ์เข่าหลวงพ่อเนี่ยจะกว้างกว่าปกติหน่อยนะเปรียบเทียบให้ดูนะครับปีสี่เจ็ดเห็นไหมฮะเขาจะสั้นแต่ถ้าปีเนี้ยครับห้าหกเนี่ย ก็จะก็จะเป็นปีอาจจะเป็น อ่าจะเป็นก็จะเป็นเข่ากว้างใช่ไหมฮะ ก็จะเขา เขากว้าง ออกมาหน่อย นะครับ มันก็จะทำให้ เขาเรียก พิมพ์พุทธศิลป์หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับ เนี่ย หลวงพ่อเพี้ยน เขากว้างหลังเต็ม ช่วง ช่วงตอนที่วัตถุมงคลออกมาใหม่ๆเนี่ย ราคาแรงมากเลยนะครับราคาแรงมากเลย เล่นกันไปถึง สี่ห้าพันเลยนะครับ อ้าวโทษทีนะครับรุ่นเนี้ยมันไตรมาสปีห้าสามนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ปีห้าหก ห้าหกมันเป็นชนะจนนะครับผมก็จำสับสนลืมกันลืมไป นะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ นี่ รอยตัดเห็นไหมฮะนี่ ความตึงของริ้วจีวร ตึงเห็นไหมครับเส้นชัดนะครับตัวหนังสือชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือชัดเจน เห็นไหมฮะหน้าของพ่อคมเลยนะครับนี่คือเนื้อเงินนะครับ นี่รอยตัดเห็นไหมฮะเพื่อนๆเนี่ย เป็นครีบเหมือนกันดูหลังใบหูนะฮะชัดเจนไหมเนี่ยเพื่อนๆจะธรรมชาติของพระปั๊มนะครับ ที่ผมเคยเล่าเพื่อนๆฟังไปเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมีเส้นเสี้ยนอยู่หลังใบหูแล้วใบหูนี่ด้านหลังจะคมนะครับให้เอกลักษณ์ให้ดูดีๆ นะครับเห็นไหมหัวไหล่อะไรพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ย จะมีครีบขึ้นมาเนี่ยเนี่ยจะเป็นกันเกือบทุกรุ่นนะครับเป็นกันเกือบทุกรุ่นความตึงของตัวหนังสือ ริ้วจีวรเนี่ยเพราะมันเป็นการอัดกระแทก ซึ่งใช้แรงกดไปมหาศาลนะครับมันเลยทำให้พระเรียบตึงมากเลยนะครับ ดูฐานเห็นไหมฮะวงเดือนอีกแล้วเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวงเดือนนะครับเพราะว่า มันต้องทำให้เรียบไม่งั้นพระจะจะนำขึ้นมาตั้งไม่ได้นะครับจับมาตั้งไม่ได้ นะครับ แต่ที่ไม่ไม่ไม่ได้เจีย พื้นก็มีใช่ไหมฮะอย่างปีห้าสิบนี่ก็ไม่ก็มีแต่น้อยนะครับที่จะไม่เจียหมายถึงว่าน้อยรุ่นนะครับส่วนใหญ่จะต้องเจียหมด นี่ครับ ให้ดูเนื้ออีกเนื้อหนึ่งนะครับ สำหรับรุ่นรุ่นเขากว้างหลังเต็มนะครับ ก็มีประสบการณ์นะครับเป็นพระที่น่าใช้รุ่นหนึ่งนะครับ เป็นพระที่น่าใช้นะครับแต่เนื่องเนื่องจากว่าเวลาเลี่ยมอาจจะทำให้ องค์ค่อนข้างใหญ่นิดนึง ก็เลยทำให้เพื่อนๆบางคนเลยแบบโอ้มันหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ ความนิยมเลย drop ๆลงไปหน่อยแต่จริงๆแล้วเป็นพระที่ดีน่าใช้นะครับ เนี่ยเห็นไหมทองแดง แต่จะมีเนื้อทองเหลืองด้วยนะครับแต่ ผมไม่ได้เอาออกมาเพราะว่ามันเยอะเยอะเกินมันเต็มไปหมดวางไม่มีที่จะวางนะครับ เนี่ย ทองแดงนะตึง หน้าหลวงพ่อคมชัด เส้นหน้าผากคมชัดเห็นไหมครับ นี่โค้ดตอกชัดเจนนะครับ พระตึงมีครีบนะครับด้านหลังใบหูก็มีครีบเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมมีเส้นชัดเจนนะครับ เนี่ย จดจำนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันพระแท้ยังไงก็ก็ดูง่ายนะครับถ้าเราจำเอกลักษณ์ของเขาได้เนี่ยเราจะรู้ว่าดูยังไง ก้นเป็นยังไง เหมือนเดิมครับ มีหมายเลขแต่เป็นเลเซอร์นะครับไม่ให้ตอก แล้วก็เป็นวงเดือนเหมือนกันเห็นไหมฮะ เกิดจากการเจียฐาน นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ นี่ปีห้าแปด นะครับนี่ดูกล่อง นี่นะครับเห็นไหมฮะ หนึ่งพฤศจิกาปีห้าแปด ไตรมาสปีห้าแปด นี่ครับ องค์จะย่อมลงมาหน่อยนะครับองค์จะย่อมลงมาหน่อยแต่ใหญ่กว่าปีสามเก้านะครับใหญ่กว่าปีห้าศูนย์ นะครับแต่เล็กกว่าปีสี่เจ็ด เห็นไหมฮะก้นวงเดือน ตอกโค้ดรันหมายเลขเห็นไหมฮะ ตอกโค้ดระฆังนะครับ ใบโพพอพานนี่นะนี่เนื้อเงินนะครับ นี่ดูหลังใบหูเพื่อนเห็นไหมฮะเหมือนกันครับพระ ปั๊มยังไงก็ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆต้อง ต้องดูธรรมชาติ ของการสร้างนะครับ จะทำให้เรา เข้าใจ และศึกษา และเล่นหาได้ถูกต้องนะครับ เนี่ย พระเก่าพระใหม่ผมเคยมาให้ดูแล้วนะครับรูปเหมือนปั๊มรุ่นเก่าของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนี่ย จัดจัดสร้างในปีหนึ่งหนึ่งสองนะก็จริงอ่ะ สองพันห้าร้อยสิบสองนะแต่การกรรมวิธีผลิตเนี่ยยังไม่เปลี่ยนไปนะครับก็เป็นลักษณะการปั๊มเหมือนปัจจุบันเนี่ย ก็จะมี เอกลักษณ์การดูก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเห็นไหมฮะ ความตึงคม ด้านข้างมีรอยตัด มีครีบ มีปีกขึ้นมานะฮะเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยเอกลักษณ์ของพระปั๊ม มีโค้ดตอกเยอะหน่อยนะครับน้ำเงินเนี่ย นี่ครับพระปั๊ม จะเหมือนปั๊มปีห้าแปด นะครับ นี่เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ เนี่ยฮะ ก็ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะฮะเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเอออย่างเงี้ยเขาเรียกรุ่นอะไรรุ่นอะไรนะครับ บางรุ่นก็มีของปลอมออกมาแล้วนะครับ ปีสี่เจ็ด นะครับแล้วก็ เนี่ยฮะเพชรกับก็มีของปลอมออกมาแล้วนะครับ นะครับ สี่เจ็ดก็มีนะครับก็ผมก็เคยนำสี่เจ็ด ของแท้เปรียบเทียบของปลอมให้เพื่อนๆได้ดูไปแล้วนะครับ ส่วนเขากว้างหลังเต็มเนี่ยผมจำได้ว่าเคยผ่านตามาเหมือนกันนะครับ พระไม่แท้ แต่เดี๋ยวต้อง พอดีผมไม่ได้ซื้อไว้นะครับผมก็เลยไม่ได้เอามาเปรียบเทียบเพื่อนๆดูนะครับเอาไว้ถ้าผมมีเนี่ย ของปลอมเนี่ย ผมจะมาเพื่อนให้ดูนะครับจะได้เป็นข้อมูลศึกษากันนะครับว่า ว่าของปลอมกับของเลียนแบบดูกันยังไงนะครับ นี่ครับปีสามเก้ารุ่นแรกรุ่นแรกนี่ผมยังไม่เคยเห็นของเลียนแบบนะครับ เนื่องจากว่าพระ รุ่นนี้หมุนเวียนในตลาดค่อนข้างน้อยนะครับ ของปลอมเลย ไม่มีตัวอย่างเอาไปทำนะครับเนื่องจากราคาด้วยราคาสูงด้วย ก็เลยทางผู้ผู้ทำเลียนแบบเลยไม่ไม่ลงทุนที่จะซื้อไปถอด แต่อนาคตอาจจะมีนะครับ จะประมาทไม่ได้ อ่าเนี่ยครับ ปีสามเก้าอุดกิ่งเหมือนกันนะครับอุดกิ่งเนื้อทองแดง เนื้อทองเหลืองก็อุดกิ่งนะครับได้ยินเสียงไหมครับเสียงนี่ก็สำคัญนะเพื่อนๆ คือถ้าถ้าของปลอมเนี่ยผมว่านะครับ เสียงด้านในเนี่ย มันจะมันจะไม่ไม่เพราะหรือไม่เหมือนกับ ของเก่าเนี่ย เพื่อนๆจะจำเสียงเสียงก็มีมีส่วนนะครับ เขย่าแล้วเสียงมันจะเพี้ยนเพี้ยนหูไปถ้าเพื่อนๆได้ ได้ได้ดู เนี่ย เนี่ยเสียงมันจะเนี่ยฮะ นี่ครับปีห้าศูนย์ ห้าศูนย์เนี่ย พระยังหมุนเวียนในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ ราคาไม่แพงนะครับเพื่อนๆเฮ้ย ราคาไม่แพงนะครับ เพื่อนๆพอหาเช่าได้ไม่ไม่แพงมาก ได้ก็พุทธคุณเหมือนเดิมนะครับ ดีหมดทุกรุ่นนะครับไม่ไม่ใช่ถูกจะดี ไม่ดีแล้วแพงจะดีนะครับดีเหมือนกันหมดนะครับเอาตามกำลังนะฮะตามกำลังทรัพย์ที่เราหาได้นะครับ เนี่ย รุ่นเนี้ย พับปั๊มเนี่ย มันมันมันเล่นง่ายนะครับมันเล่นง่ายมันศึกษาง่ายนะครับ มันเลยทำให้แต่ในเกจิเนี่ย ค่อนข้างจะมีความนิยมในรูปเหมือนปั๊มค่อนข้างมากกว่ารูปเหมือนหล่อนะครับ สังเกตดูนะครับอย่างอย่างของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย สามเก้าเนื้อพิเศษพิเศษอย่างเนื้อเงินอะไรเงี้ย ก็ราคาไปจะเป็นหมื่นเลยนะครับเพราะว่าเขานิยมกันนะครับเป็นปั๊ม แล้วก็ปีสี่เจ็ด เนี่ย อ่าโทษทีปีสี่เจ็ดเนี่ยครับ เนี่ยเนื้อทองเหลืองมันก็ปาเข้าไปตอนนี้มันก็เคยสมัยช่วงที่ฮอตฮอตแรงๆเนี่ย ราคาทะลุ สามพัน กว่านะครับณตอนนั้นนะครับ สามพันห้าร้อย เนี่ยโดนแน่สวยๆเนี่ยทองเหลือง นะครับ แต่ตอนนี้ก็มันก็ drop ๆลงมาหน่อยนะครับ แต่ในอนาคตเนี่ย ผมว่ายังไง รูปเหมือนปั๊มเนี่ยก็ต้องกลับมานิยมเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย เนื้อเงินก็เป็นหมื่นนะครับเนื้อเงินหมื่นกว่าด้วยซ้ำนะครับ มีบล็อกทองคำบล็อกบล็อกธรรมดานะฮะ เล่นกันหมื่นกว่า แล้วรูปทรงเนี่ย ขนาดกำลังพอดีนะครับสำหรับสี่เจ็ดเนี่ย ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็ก รูปทรงสวยงามสมดุล คนยังนิยมห้อยกันมากนะครับ สวย นะครับ มาตรฐาน พิมพ์ก็ละไม้คล้ายคลึงหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอะไรประมาณนี้นะครับ รุ่นก้นระฆังเนี่ย ก็เลยทำให้ความนิยมของรุ่นนี้ มากหน่อย แล้วก็มีประสบการณ์ด้วย แต่ถ้าใครชอบแบบน่ารักน่ารักก็ต้อง นี่ครับสามเก้าก็จะน่ารักน่ารักเล็กๆหน่อย คู่กับปีห้าศูนย์นะครับ ส่วนใหญ่ขึ้นมานิดนึง แต่ไม่ไม่เท่าสี่เจ็ดก็เป็นปีห้าแปดตามที่ผม แจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบไปเลยเพื่อนๆได้ทราบไปนะครับ ก็วันนี้ผมก็ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับว่า พระ รูปเหมือนปั๊มของหลวงพ่อเนี่ยณตอนเนี้ยมีอะไรบ้าง นะครับ แต่นี่ผมยังไม่นับรวมถึง รูปเหมือนปั๊ม หลังเตารีดนะครับ ถ้าเกิดว่าเพราะว่ารูปเหมือนปั๊มหลังเตารีดเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ใช่รูปหล่อนะครับ ไม่ใช่รูปหล่อ เป็นเตารีดแต่ทีเนี้ย ที่มาของรูปเหมือนปั๊มหลังเตารีดเนี่ยเนี่ยครับเพื่อนๆมันก็มีต้นฉบับมาจาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเหมือนกัน คือในคราวที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพี้ยนอ่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนี่ยท่านสร้าง รูปหล่อเขากว้างเนี่ยนะครับ ก็มีแบบไม่ตัดปีกก็เนี่ยแหละครับคืออย่างเงี้ย จะอนุมานให้เพื่อนๆได้ได้เห็นภาพก็คือว่าเขาจะสร้างรูปหล่อขึ้นมาใช่ไหมฮะ แล้วก็ปั๊ม เนี่ยเขาเรียกบล็อกตัวผู้ก็ปั๊มด้านหน้าออกมาปั๊บมันก็จะเกิดครีบแบบเนี้ย แต่ครีบมันจะไม่ได้ทรงนี้นะครับมันก็จะกลมๆลีๆอะไรประมาณนี้เป็นแผ่นนะครับ แต่ทีเนี้ยทางผู้สร้างเนี่ยเขาก็เลยตีกรอบขึ้นมาเป็นลักษณะแหลมๆอย่างเงี้ยเหมือนหลวงปู่ทวดเนี้ยก็เรียกเตารีด นะครับพิมพ์เตารีด แล้วเขาก็ตัดปีกส่วนเกินออกไปให้มันเหลือแต่โค้งแบบเนี้ยก็เรียกเตารีดอันนั้นคือหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค แต่ถ้าตัดปีกออกไปหมดเลยเนี่ย มันก็จะเหลือแต่ตัวหลวงพ่ออย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ตัดออกไปเลยเหลือแต่ตัวหลวงพ่อ แล้วถ้าปั๊มบล็อกตัวเมียด้านหลังขึ้นมานูนขึ้นมาเนี่ย ก็จะกลายเป็นรูปหล่อ เห็นไหมฮะเหมือนรูปหล่อที่ผมให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าจะมีหลังนูนขึ้นมาอย่างเงี้ย ตัดคีบออกไปเห็นไหมจะมีรอยตัดก็จะมีรูปอย่างเงี้ยเรียกหล่อลอยองค์รูปเหมือนปั๊มลอยองค์นะครับ นั่นแหละของของหลวงพ่อพรหม ก็เป็นรูปปั๊มรูปเหมือนปั๊มเขาเรียกเขากว้างหลังเต็มนะครับในหลวงพ่อพรหมนะ ก็ที่มาคือมาจากเตารีดก่อน แล้วถ้าเกิดเราตัดปีกทิ้ง เหลือแต่ด้านหน้าแต่ด้านหลังเรียบแบบนี้ เขาก็เรียกว่าตัดชิด นะครับ นะฮะของหลวงพ่อเพี้ยนก็มีเหมือนกันพอดีพระอยู่อีกที่หนึ่งผมเลยไม่ได้ให้ดู ก็จะตัดปีกทิ้งไปก็จะเหลือแต่องค์หลวงพ่อและด้านหลังเรียบเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกตัดชิด นะครับ จะให้เพื่อนไล่ได้ดูเพราะหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยท่านก็สร้างเลียนแบบหลวงพ่อพรหม รุ่นนี้เหมือนกันก็หนึ่งก็คือเตารีดเห็นไหมฮะแล้วก็ออกมาเป็นแล้วก็มีตัดชิดเหมือนกันแล้วก็มีเขากว้างหลังเต็มเหมือนกันหลวงพ่อพรหมเลย นะครับส่วนนี้ก็เตารีดคือตัดให้มันเป็นได้เหลี่ยมเป็นอย่างนี้ นะครับผมก็เลยมองว่า รูปเหมือนปั๊มหลังเตารีดเนี่ย ถ้าจัดอยู่ในรูปเหมือนปั๊มมันก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเรียกรูปเหมือนปั๊มหลังเตารีดเพราะว่า ต้นตำรับในหลวงพ่อเดชพระคุณหลวงพ่อเพี้ยนนะจัดอยู่ในถือว่ารูปหล่อเหมือนกันนะครับก็เลยเอามาเสริมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับรูปเหมือนปั๊มหลังเตารีด นี่ครับหลังลายนิ้วมือนะครับอันนี้พิเศษหน่อย มีรอยจานหลวงพ่อสองรอยนะครับ ผมก็เลยเก็บเอาไว้นะครับ เพราะทุกวันนี้ วัตถุมงคลที่มีรอยจานเนี่ย หายากแล้ว นะครับ อะไรที่ผมที่มีรอยจานผมก็พยายามพยายามจะเก็บเก็บไว้บ้างนะครับ คือเรา มองถึง ความรู้สึกอะที่มันดีต่อใจเรานะครับ แล้วก็หวังพุทธคุณด้วยนะครับ ซึ่งมันหายากแล้ว วัตถุมงคลที่มีรอยจานนะครับตอนนี้ตะกรุดก็ราคาก็ไปไกลนะครับเพราะว่าหลวงพ่อจานเองทุกดอกนะครับพูดถึงตะกรุด ที่มีรอยจานหมายถึงตะกรุดที่จานมือนะครับไม่เกี่ยว กับปีห้าหนึ่งนะครับ ที่ว่าเป็นพุทธคุณปีห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับ อันนั้นมันเป็นตะกรุดปั๊ม นะครับเราเหมือนปั๊มหลังเตารีดเห็นไหมฮะ เนี่ยขนาดเตารีดยังเขายังกึง เนี่ย กึงฐานหน่อยๆเลยนะฮะเนี่ยวงเดือนเห็นไหมฮะเนี่ย เออเนี่ย เนี่ยครับ เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับใน ในตระกูลว่าไงในตระกูลของ อ่ารูปเหมือนที่ กรรมกรรมวิธีจัดสร้างเนี่ย โดยวิธีการปั๊ม นะครับ ก็เพื่อนๆจะได้เป็นแนวทางในการสะสมนะครับ นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ศึกษารูปเหมือนปั๊มไปก่อน นะครับ ก็ถ้ามีประโยชน์นะครับได้ความรู้ก็ ให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตาม ซับสไครบ์ ให้ผมบ้างนะครับผมจะได้ พยายามหาวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ดูและศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ